ครับคลิปนี้ a two p tv ขอนำเสนอ การแจกเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเดือนกันยายน นะโดยในกลุ่มเปราะบางและคนพิการ รอเคาะวันที่จ่ายนะครับ สืบเนื่องมาจากอดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตรนะครับ ได้กล่าว พิเศษนะครับ ในเรื่อง vision ของประเทศไทย ในเรื่องต่างๆ เพื่อ นำทางประเทศไทยไปสู่ความเจริญก้าวหน้า นะครับ โดยเฉพาะ นโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ มีมากมายนะครับ เรียงลำดับเช่น นะครับ ศึกษาแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือน นะครับ แล้วก็การแจกเงินดิจิทัลนะครับ เศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยจะยกขึ้นมาจากข้างนอกเข้ามาสู่ บนดินนะครับ การปรับโครงสร้างภาคอุตสาหกรรม นะครับ แล้วก็ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ นะ ซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวนะ entertainment การลงทุนภาครัฐ นะครับ ภาครัฐบาลขนาดใหญ่นะครับ การเจรจาพื้นที่ชายทะเล สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นข้อเสนอ ทางการฟื้นฟูเศรษฐกิจ รวมทั้งการแจกเงินดิจิทัล ซึ่ง กำลังดำเนินการ นะครับ ยังไม่สามารถ จ่ายได้ แต่จะดำเนินการจ่ายให้ทัน ในเดือนกันยายน นี้นะครับ ซึ่งมีรายละเอียดว่าการทำงานตรงนี้ ในเรื่องของเงินดิจิตอลมีวัตถุประสงค์หนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจอยากให้คนไทยราก นะครับ ข้อที่สองอยากให้คนไทยรากหญ้า รู้จักวิธีการขั้นตอนได้รู้จักการใช้เงินดิจิตอล นะครับ ข้อที่สามเรียนรู้แล้วนำไปใช้ต่อในระบบดิจิตอล โดยใช้บล็อกเชนมาควบคุมแม่นยำชัดเจนตรวจสอบได้ นะการให้ บริการต่างๆแทนเงินสด นะครับ ทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์หลัก วัตถุประสงค์ข้อแรกคือกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็จะได้ทำก่อนอันอื่น โดยการแจกเงินให้กับ คน กลุ่มแรกนะครับ นะครับ คือกลุ่มเปราะบางและผู้พิการ กลุ่มเปราะบางก็มีประมาณสี่ประเภทนะครับหนึ่งผู้มีรายได้น้อย นะที่รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสามจุดห้า ล้านคน ข้อสองกลุ่มพิการทุกคนทั่วประเทศ นะที่อยู่ในประเทศไทยประมาณหนึ่งล้านรวมแล้วก็ สิบสี่จุดห้า ล้านคนรวมผู้สูงอายุ และเด็กแรกเกิดด้วยนะครับ ซึ่งเดิมกลุ่มผู้พิการและ การอนุมัติของคณะรัฐมนตรีชุดเก่าก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ที่ลงทะเบียนคือกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟน นะกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนให้ลงทะเบียน มาแล้วนะครับจนถึงขณะนี้นะ มีประมาณสามสิบ ล้านคน หรือมากกว่าสามสิบล้านคน และ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่สิบหกกันยายน เป็นต้นไปนะหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ ตรงนี้เราก็จะได้ นะอานิสงส์ด้วย นะการปฏิบัติที่สามารถทำได้ทันทีในเดือนกันยายนเพราะงบประมาณได้ผ่านมาแล้วนะครับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน นะครับ รองรับพร้อมกับงบกลางอีก สองพัน ล้านรวมแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ล้าน นะมาใช้ในเดือนกันยายน ตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเพียงแต่รอ นะครับรอรัฐบาลใหม่ ซึ่งกำลัง แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยถึงจะดำเนินการได้ก็คาดว่าจะให้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า กันยายน และมีหลักเกณฑ์ล่าสุด คาดว่าจะจ่ายก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ นะส่วนวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ อาจจะมีการโอนเงินให้ก็ดูสิใครจะได้รับเงินก่อนนะครับ นะดูสินะ กลุ่มเยียวยาผู้เปราะบางเป็นยังไงบ้างนะครับประกอบไปด้วยกลุ่มเปราะบางคือเงินเยียวยาบุคคลสามกลุ่มกลุ่มแรกคือ นะเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและคนพิการโดยกลุ่มแรกเกิดถึงอายุหกปีขึ้นไป มีโครงการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละหกร้อยอยู่แล้วนะครับผู้สูงอายุก็ นะที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปก็มีเบี้ยผู้สูงอายุนะเดือนละหกร้อยถึง หนึ่งพัน และกลุ่มผู้พิการก็รับผู้พิการไปเดือนละแปดร้อยนะครับนี่ดั้งเดิมนะครับนะ กลุ่มที่อุดหนุน มีรายละเอียดดังนี้กลุ่มที่หนึ่งนะเงินอุดหนุนบุตรนะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกขวบนะ ผู้ปกครองที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเดือนละหกร้อยอันนี้กลุ่มที่สอง ก็คือเบี้ยผู้สูงอายุหกร้อยบาทถึง หนึ่งพัน บาทนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่าหก หกสิบขึ้นไปก็รับหกร้อยนะเจ็ดสิบขึ้นไปก็รับเจ็ดร้อย แปดสิบขึ้นไป ก็รับ แปดร้อยพอเก้าสิบขึ้นไปก็รับ หนึ่งพัน บาทนะกลุ่มผู้พิการนะครับก็รับแปดร้อยถึง หนึ่งพัน มันก็หมายความว่าผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็จะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน จากเดิม แปดร้อยบาทนะครับโอนเข้าบัญชีทุกๆเดือนผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยผู้พิการโอนเข้าบัญชีแปดร้อยบาทครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมด นะก็ขอได้โปรดติดตามข่าวกันอย่างกระชั้นชิด และจะได้ทราบว่า จะได้เคาะเงินจ่ายกันวันไหนนะครับสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ต้องขอขอบคุณและโปรดกดติดตามช่อง a two p นะครับ สวัสดีครับ